Been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
俺は
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill. An ally has been defeated.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่
ช่างแหกว่า
นาคอส
เอาเลยเหรอพี่
นะนาโคโต
นาคอสโต ยิบไอดีชาวบ้านมารีวิว
อืมโอมาไอ้เหี้ย
จากคิเมสโนเยบะ
วันนี้เราจะเล่นนาคอสสาย
อันนี้พี่ทำอีกเหรอ
อ๋อถึงว่าทำไมเปามันเบาๆแท้เปามันไม่ได้เซตรูนนี่ให้กูนี่วะ มันเอาจอลอยมาให้กูเฮีย
โอ้เวรกรรมผมเจอโอเมน
อืม
โอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
โอ้
ขี่สเก็ตบอร์ด
พี่สเก็ตบอร์ดเลย
แหมดูกันเพลินเลยนะครับนี่คือช่วงใหม่นะผมก็คือขายของก่อนฟาร์ม creep นะผมวันนี้ผมขอนำเสนอนะผมว่าตอนนี้นะผมได้มีร้านรับทำปกคลิป
เต้
YouTube
ไอ้เหี้ย
ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ROV หรือจะเป็นเกมอะไรก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวกับการทำปก YouTube นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองทักมาได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีคิวนะครับผมคิวยังว่างอยู่เพราะว่าตอนนี้ใครที่กำลัง
จำไม่ได้แล้วว่า
สนใจในการทำปกคลิปนะครับหรือว่าอยากจะได้ปกสวยๆนะครับ
ท่าสายฟ้ามันชื่ออะไร
อย่างนี้นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับผมตามที่เมลหรือว่าตามเฟซนี้เลยนะครับผมโอเค
เทพสายฟ้า เออ
ก็ไปดูในเกมต่อเลยดีกว่านะไปแค่นี้แหละ
ไลนิ่งก็อดอ่ะเออ
เอาแบงค์เป็นไรน้อง
อ้าวสลบ
ไม่เป็นไรรับเวฟไปก่อน
โอมาโอมาโอมา มันเข้ามาล้วงเข้ามาล้วง เมื่อก่อนเคยแบบมีเพลงโอมา
โอ้มาเฟิร์
ตอนนี้มันอยู่บ้านใช่ไหมปันหรือว่าเรียนละไปเรียนละ
อยู่หอแล้ว
อ๋อ
skill หนึ่งอลังการสุดละกูว่า
ยกโดดอะนะ
เออยกอะ
ใช่โยโย่ใช่ไหม
เอาแล้วพี่เมื่อกี้ผมขอโทษ
ไม่รู้ว่ะมัดมั้ง ไม่เป็นไรน้องชาย
ไหว เราไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
เอากาดิซาจิยา
โอเมนมันดูด โคตรปวดหัวเลยอุ้ย
โอ้ยโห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  ดงละเมาะกระเพาะแพะ โอ้โหย เฮ้ยจะตายอยู่แล้วเมดอื้อหือ
ผมยันป้อมเลยอะ
ตอนเลย โอ้
โอ้
Lightning God
ไลนิ่งไลนิ่ง
Lightning God
อันนี้เพื่อคนดูไม่รู้นะครับ พี่ยังไม่ได้ซื้อไอดีของพี่นะอันนี้ยืมไอดีน้องมาเล่น
Lightning God
มันก็เรียกว่ารีวิวได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
มันก็เรียกว่ารีวิวได้เหมือนกัน
รีวิวก็คือรีวิวต่อให้ไม่ใช่ของเราก็เป็นรีวิวได้
มันก็เป็นรีวิว
ใครรีวิวได้เออ
รีวิวอีสานไทยบ้านหรือเปล่า
อีสานไทยบ้าน
อีสานไทยบ้าน
รถรถมือลาบอีสานแซ่บ
โอ้โห
ๆ
กูโอเมน
กลิ่นมันเป็นพลังงาน รูปแบบสายฟ้า โอ้โหเอมิลี่อยู่ล่างจ้า 君の夢は
มันอะไรของมึงเนี่ยอีซี่เนี่ย
โอเมนหายอะพี่
อยู่เนี่ย
อืม
ป่าพี่ไอ้เฟิร์ส
เออมันอยู่ในป่า
พี่ไปดิลาบอเฟิร์ส อ่ะ
อ๋อ
โอ้ ล้าง
โอ้ยเชี่ย
ถอยไปเลยครับ
เยอะจัด
โอ้โหโอ้โหเตะ
ไม่ได้ตีแล้วพี่
เออเอมิลี่อันตีไปแล้วนะจ๊ะ
โอ้แต่โอ้ย คนสองตัวเลยอ่ะ
อุ้ย
เออเฮ้ยไป
โอ้โหหยาบจัดไอ้เหี้ย
อือหือไอสัตว์เอ้ยไม่
แมงซุ่ม
ไม่มีกล่าว <laughs> ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไอ้เหี้ยแมงซุ่ม
โดนตีปากแตกเจอ
จบจัดแม่ง
พวกพี่มีใครเล่นโอวัตกันไหม
ไม่มีน้องไม่เคยเล่นพี่เคยเล่นอยู่
โอ้พี่เล่นไม่ไหวน้อง
พี่เคยเล่นอยู่แว็บหนึ่งแต่พี่ก็ไม่เล่นละ
พี่เคยเล่นแต่ว่าเล่นไม่ไหว คอมกากจัด
ถ้าคอมแรงก็คงเล่นได้แหละ
ภาพเป็นดินน้ำมันเลย
ผมขนาดคอมพอได้ผมยังกระตุกเลย
มีฟิก
ฟิก
อ้าว ตัวอะไรวะเนี่ยกู อือหือ หยาบหมา เมดอยู่ล่างสามเมดกำลัง บินวนๆอยู่ ขึ้นมาละ โอ้ขึ้นมาเอมิลี่ด้วย
อ่าละบอ เอากาดิซาโอมาควีน
Lightning McQueen
<laughs> สปอร์ตแม็กไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโดน
เมน ตกหรือเปล่าไม่รู้
อาร์มสปีด
โอ้ กูตายว่ะกู
สปีดวากอน
สปีดวากอน
อืม
แหมเฮียทำไม skill ไอ้เกมเฮียนี่มันเร็วมันเร็วกว่าแอลวะ ไอ้ห่า
โอ้ย
เออเอาการไอ้เฮียอ้าวเฮียนตายอ้าวเฮียตายอยู่ดี
ถอยไปน้องโหถอยเลยถ้างั้นเอมิลี่ไม่ไหวแล้ว ฟาร์มไว้กัน
เรียกข้ามีดหมอ มีดพระ
มี
เอ้าแล้ว โอ้โหแล้วเมย์ก็ไปตายอย่างงี้โอ้ยลาบจัด
โอ้ย
โอ้โหเบนแม่งยังเอาไปได้เนี่ย
อ้าว
ฟิกนี่ก็ยังจะไปได้โน่สกิลก็มาช้าจัง
นี่ไงโดน skill วงกลม เจอเหยียบตีนฉี่ไป
โอเมนไม่มีฟิก
มีอะไรน้องโซโลกะไปเอ้ย
โซโลกะ
ไม่
นามุ
ต้องฟาร์มไม่ใช่
โยนบับเบิล
บับเบิ้ลลันช์
โรรัช
ไม่เกี่ยวกับ ROV เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียโอมาเนาะ Purple H
Purple H Stop President First
เข้ามาจะตายเพราะอลิส
ไหนอยากเสี่ยวไหมมีใครอยากเสี่ยวไหม
เอาจริง Nakorth รูนสปิริตทับคอก็ใช้ได้นะวิ่งเร็วมากเลย เติมเกมเร็วใช่ไหมติดอย่างเดียว
เราคงมีตังค์
ไม่มีเลือดยัง
ผมทำรูนให้ครบทุกอัน รูนครบทุกอันกูยังต่างอยู่เหมือนเดิม ดีนะที่มันอัปเดตระบบพลังแฝงมาแล้ว
โอ้โหเอาการดิซาเจีย
โอ้โห
โอ้ละบอ
เฮียเอ้ยคิกซี่
เตะแรงมาก
มึงก็ตายชนะได้ปะวะ
โอ้ปวดหัวมากเลย
เออปวดหัวมากเลย
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
มาซ้อม
ปวดหัว
เฮ้ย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 
ซ้อมกีฬา
โอ้โห
อืมเสียวเลย
มึงกล้าทำกับคนป่วยอย่างนี้เหรอวะ
ผมต้องฟาร์มนะ สองตัวผมโหลด สองตัวผมครึ่งโหลดนะ
เลยน้องชิว
โอ้ย
ๆอย่าจับกูเด้อ
ก็เป็นอย่างฉันเข้าใจ
โอ้โห มึงอึดแท้ไอ้เหี้ย
ผมมันออกคิวออฟลอด
นี่ ถ้ามันมีไอ้เดมิชเนอร์นี่ฆ่าไม่ตายมั้งเนี่ย
ทั้งวันทั้งคืนนะมึง
ทั้งวัน เสี่ยวมากๆ
เอา อือหือมันฟิก
อ้าวเอา
ฟิกฟิก
เอากาดิซาเจีย
เออ เฮียกูวาง ulti กับ skill หนึ่งใส่ทีเดียวครึ่งหลอดไอ้เหี้ยแรงชิบหาย ทำเอาเสียวเลย
ทำเอาเสี่ยวไปทั้งงานเลย
เดี๋ยวโอเมนกู เดี๋ยวมึงเจอกูไม่ออกกันเวทอ่ะเดี๋ยวมึงได้เจ็บ เดี๋ยวมึงได้เสียว โอ้ยอยากแดกลาบเว้ย
แดกลา โอ้ยโหเพิ่งดูดิ เยี่ยมมากกูแบบ ทั้งครอบครัวเฟิร์น
โอ้โหเป็นล้าน
เออไวโอฟิกเฉยเลย
พวกเราคือครอบครัว
มันกลัว
มันคิดว่ามันจะเอาพี่ได้
ไม่มันฟิกใส่มันฟิกใส่พี่ปันใช่ไหม
มันคิดว่ามันจะเอาพี่ได้
<laughs> กระสุนไม่ออกไงปืนขัดลำกล้อง
คือขนมกอง
ผมเสียเวฟเป็นตัวหนึ่ง
ไม่มีใครออกกันเวทเลยเว้ย เมจกูมัน อ่อนขนาดนั้นเลยก็ใช้ได้อยู่
ไปไป ไปพี่
เอากาดิซาเจีย
ระโบ
มาดิ
ฝั่งนู้นรู้สึกใช้ฟิกเปลืองมากเลย
เขามีให้ใช้ก็ใช้มันเป็นเรื่องที่ดีนะมีแบบมีฟิกก็ใช้อะแต่ว่าพี่ว่า
อืม
ถ้าสมมติมีใช้ก็ใช้อะมันเป็นเรื่องที่ดีเว้ยแบบเออใช้ก็ใช้ไปเถอะแต่ว่า มันมีข้อเสีย
ใช้แล้ว
คือใช้แล้วหลังจากนั้นจะทำไงต่อ
ถ้าใช้แล้วไม่โดน ถ้าใช้แล้วไม่โดนแบบโอเมนเมื่อกี้
เออ
ก็ดูแลตัวเองให้เป็น มีแล้วก็ต้องอยู่ให้รอด ล้าง อ๋ออย่าทำกูเลยกูเสียว ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเมนอยู่นี่ เฮ้ยเอมิลี่มา ถอยถอยถอย เดี๋ยวโดนเสียวแน่มึง
กูเสียวแน่
นั่นนะโอเมนกับคิกซี่ขึ้นไประวังนะ จริงมีคนวิ่งเข้าไปเหยียบเช็ค โอ้ยเต็มกลาง เต็มกลางเลย เจ็บสุด
เออแล้วทำไมคิกซี่แหลมขนาดนั้น
ๆคิกซี่มัน
โอ้โหไวโอแรงจัง
เจ้ากู มันอะไรแล้วอะ โอ้ยอย่านะ
ทำไมไวโอมันเจอขนาดนี้ มันก็ฆ่าไปแค่สามตัวเองนะ
สามชิ้นแล้วน้อง
เอากานิซาเจีย
สามชิ้นไม่น่ามะพร้าวอ่ะไอ้เหี้ยของมาเท่าโอเมนที่ค่าห้าตัว ดูอะไอ้เหี้ยเออก็คิดเอาแล้วไม่รวยขนาดไหนอะไอ้เหี้ยของมันเข้า
โอ้ยเยอะ เฟิร์สบูกูโดนแล้ว
เท่าตัวที่ค่าตัวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
บูกูโดนแล้วเฟิร์ส
จริง
อะไรวะ
บูกูโดนปล้นไอ้เหี้ย
โอ้โหมันเต็มป่าแล้วทำยังไงวะ เออ ไม่นะไอ้นี่ อืมเกือบระบอแล้วมึง
อืม
เออกูได้แอสซิสต์จากโลกกูเดียว
เอากานิซาจียา
เลยพุ่มเต็มเลยฉกฉกฉก ฉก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  เอ้ยบน
กูได้วะ My patience is waking โอ้เฮียเฟิร์สมึงเกือบฆ่ามันได้
กูก็ดูเกินไป อืมถ้าเกิดเมื่อกี้ขอบนะอ่าสวยปัน
My patience is waking
ระวัง ระวังอยู่ที่กูลืมมองกระจกข้าง
มองกระจกเอ้ยโอ้โห
เออเหี้ยเกือบแล้วไอ้สัตว์ไอ้ขา
อายายา เอเวอร์ชัน
เออโอเค ให้โล่แล้วก็ วางวง
หาย
ตาย หายเลย ล่องหน น้องพี่กำลังไปเสิร์ฟครับ โบ๊ะ ถอยออกมา ระโบ
ละบอ
เอมิลี่อยู่ในพุ่มนั้น เจ็บเลย เจียวเลยไหมมึง โอ้ยเกือบตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรของมึง
แค่ตี นี่แหละ เดี๋ยวดาบเลยทีเดียว <laughs> พี่จะขึ้นบ้านได้เนี่ย
จบนะกูจบนะไอ้เฮียมึงไม่มากันอะ
สี่วิเมียนติ
กำลังไปพี่ผมมาดันทำเว็บล่างให้
โอเค
ถอยแล้ว
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
แต่ตีให้แนวหลังนี่
อะไรก็ได้นะผมมาละ
เอาซาซิซาจียา
บงระบงโอ้ย
โอ้ โหตาย
ไอ้กินยิง
เหี้ยโคตรแรงเลย
เม็ดเดียว
เบ็ดมะม่วงหิมพานต์เลย
ไอ้สัตว์เลย จุด45เหี้ย แบบยิงเป็นออฟเลยสัตว์
ตอนนี้กูต้องเปลี่ยนเป็น รองเท้า เป็นก็เกิด
นี่เป็นคลิปรีวิว skin เหรอ
เออนี่คลิปรีวิว skin
skin ไอ้ตรงปุ่มกดมันเป็นรูปหน้า Killua ไหม
เป็นหมดเลยเนี่ยไอเปามันกดสามครั้งมันกดสามครั้งมันได้ทุกอย่างเลยเฟิร์ส
ดูด้วย อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้ดวงเกินอันนั้นผมว่าดวงเกิน
มึงใช้โดยในชีวิตที่มึงหมดไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ เอากานิซาจียา
แบบลูกตีเป็น
ไหวปะน้อง ไม่น่าไหวหรอกเอมิลี่แรง เฮ้ยอย่าดูถูกทันจิโร่อุ้ยไอ้เหี้ย
มึงควรจะมองน้องไอ้สัตว์
เยี่ยมไม่มองตัวเองเลย
ไอ้สัตว์เอมิลี่อี
เฮ้ยเฟิร์ส ที่โรเมโอยิงแรงใช่ไหม
ที่ไวโอมันเดินมาข้างๆมันสับบ้องหูมึง น้องระวังไวโอเรโต้
เวเลต้า
เฮ้ยมันเอา dark อยู่วะเนี่ย
ตีไปดูดิ
อันน่าเอาพี่อยู่ล้างสองตัว
ไม่เอา
โอ้โหอย่างเว้ย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับมา
มันเอาไม่ได้มันตายไปสองตัว
อืม
สามเท่าเลยนี่หว่า อ้าวพ่อมึงว่าไอ้ควายมีติดชีพกลับบ้านดีกว่า
ฮ่า ระโบ กำลังเสียวอยู่ ยังวะ ปูมันเฉยๆเฮ้ยไอ้พุ่ม
อย่าเพิ่งเล่นนะว่าทำเว็บล่างนะ
สู้โอเมนได้เลยพี่
เอ้ยอย่าเพิ่งเล่นน้องพี่ทำเว็บล่าง
บีไวเลยจะดิ
พี่ไปช่วยทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อนเลย
อย่านะ โอเค
โอ้โหผมเสียนี้ไปแล้วชิบหายแล้ว ยังไงเนี่ย
แล้ว เราจะเสี่ยวดากัน
ไปดิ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 ไปดูไปดูดิ
กูเข้าพุ่มนี้ไม่ได้อ่ะ
เออไปดิไปเลย
ได้พี่
นี่เอาอยู่
นั่นไงเอากาดิซาจียา เอากาดิซาจียาเอากาดิซาจียา
ไอโล
เอากาดิซาจียา
โอ้ เหยียบเข้าวงกูเหยียบเข้าวงกูเสียวเลยมึง เอ็มเอ้ยเฮ้ยบ้านตัวนี้อ้าวเฮียนั่น ยังไม่ตายเฮียนี่ไอตัวเดียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอเมกาขอเมกาขอเมกาขอ
เออ
โอ้ยเฮ้ย
<laughs> เกือบได้ไฮไลท์
แกเป็นแสงได้ยังไง
แสง
แสง
วางกติเจียวเสียวทั้งทีม
แกเป็นแสงได้ยังไง
โอ้โหวางกติเดียวเสียว
Gotcha that is a great duel เฟิร์ส
เสียวทั้งทีม เจอ ด่า
เหยียดหยามขั้นสูงสุดเฮีย That's a great duel
ที่ชิบหาย
เป็นการรีวิวที่สนุกมาก
กัญชา
ก็ใช่
อ่อนจริงๆเลยเนาะ
อ๋อคือมันหมายความว่าอย่างนั้น
เออ
<laughs>
แบบไอ้เหี้ย อ่อนว่ะ
เอออ่อนด้วย
เออไปไหนเรา
ไอ้เหี้ย ชาย เอออะไรนะ
ไปลองบอกไปแล้ว
โอเค
โอเคเจอกันน้องเฮ้ยเดี๋ยวพี่ที่หนึ่งว่ะสบายใจละกูได้คลิปละ
คลิป
ได้คลิปเลยคลิปเบ็ดระเบิด
คลิป เฮ้ยดีไอ้เคเลยอะ